กล้าพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่างานสวมที่นี่เนียนจริงๆ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นชุดสวม สวมแบบเข้ารูปกระชับตรงรุ่น เลือกสีไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นงานสั่งผลิตใหม่คันต่อคัน อย่างคันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงมะเหมี่ยวได้เย็บสีแดงใส่กับตัวปูพื้นดำด้ายแดงค่ะ อย่างคันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น อัลติส รถลูกค้ารุ่นไหนเราผลิตรุ่นนั้นนะคะ เลือกสีได้ตามชอบไม่ว่าจะเป็นสไตล์ วี พี แบบนี้ หรือว่าจะเป็นลายเรียบๆก็ทำได้หมดเลยค่ะ ยิ่งใส่เบาะพร้อมพื้นนะคะ
ค่ะ
ยิ่งสวยมากๆ ไม่ได้เป๊ะแค่เบาะนะคะ พื้นก็เป๊ะมากๆ ดูงานได้เลยค่ะ ปิดเต็มแทบทุกซอกทุกมุม
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นพรมเดิมร้านปิดให้หมดเลยนะคะ ร้านจะใส่หมุดที่เป็นใบพัดเสียบขอบตามมุมข้างให้ด้วยค่ะ อย่างคันนี้ก็จะมีตัวเสริมใยดักฝุ่นด้านบนด้วย
ค่ะ
กันเลอะคูณสอง กันขี้โคลนขี้ดินถอดทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะ ใครที่สนใจงานสามารถทักแชทแจ้งรุ่นรถปีรถ
ค่ะ
หรือ walk in ที่หน้าร้านลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ ที่ร้านเป็นโรงงานผลิตเอง รับรองได้ของตรงสเปคแน่